ลาล่า น้อยใจวาสนาไม่ได้เกิดเป็นผู้ชายครองผ้าเหลืองบวชทดแทนคุณพ่อแม่ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิงที่มากความสามารถสำหรับอูขวัญนภาเรืองศรี หรือชื่อในวงการที่เราคุ้นหูกันเป็นอย่างดีสำหรับลาล่าอาสยามซึ่งโด่งดังมาจากโปงลางสะออนที่มี อีทโปงลางเป็นหัวหน้าวงซึ่งก่อนที่จะมาเป็นลาล่าวงโปงลางสะออน โดยลาล่าอาสยามก็รำอยู่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งกับอีทโปงลางก็ไม่มีอะไรมากมายอีทโปงลาง เล่นดนตรีเราก็รำไม่มีมุกตลกอย่างที่เคยเห็นกันหรอกแต่อีทโปงลางก็จะคอยพัฒนาวงไปเรื่อยๆ จนประสบความสำเร็จทุกวันนี้ชื่อลาล่าหนุ่มอีทเป็นคนตั้งให้ บวกกับบุคลิกที่เรามีอยู่ทำให้มีคนรู้จักมากขึ้นในนามลาล่าที่เคสแคลสไขหรือว่าสีนั่นเอง ล่าสุดนักร้องสาวอย่างลาล่าอาสยามก็ได้ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวตัดพ้อน้อยใจวาสนา ไม่ได้เกิดเป็นผู้ชายครองผ้าเหลืองบวชทดแทนคุณพ่อแม่ โดยงานนี้ลาล่าอาสยามก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า เคยคิดน้อยใจตัวเองนะโทษตัวเองว่าวาสนาน้อยจังไม่ได้เกิดเป็นผู้ชาย ไม่มีโอกาสครองผ้าเหลืองบวชทดแทนบุญคุณพ่อกับแม่แต่วันนี้ความคิดนั้นเปลี่ยนไปแล้ว ลูกคนนี้จะดูแลพ่อกับแม่ให้ดีตราบสิ้นลมหายใจพร้อมกับทนุบำรุงพระพุทธศาสนาเป็นคนดี ช่วยเหลือสังคมตราบสิ้นลมหายใจเช่นกับพรุ่งนี้จะเป็นวันเปลี่ยนแปลงชีวิตไปในทางที่ดีที่สุด สิ่งใดที่ดีที่สุดลูกขอกุศลนั้นจงบังเกิดเกิดขึ้นกับบิดามารดาและครอบครัวของลูก เพื่อทดแทนบุญคุณในชาตินี้ด้วยเทอญสาธุแฮชแท็กศรัทธาเปลี่ยนชีวิตพระพิฆเนศจงเจริญลูกสาวพญานาค